ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Little B. I want to hear.
สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมาพามาดูที่เช่าวัตถุมงคลของวัดนะครับ ท่านใดที่มาไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลแล้วมากราบหลวงพ่อถิตนะครับ ต้องการเช่าวัตถุมงคลน่ะ ผมพามาดูตู้ของวัดนะครับ นี่ผมมาขออนุญาตพี่ๆแล้วนะครับ ขออนุญาตเขาถ่ายทำ
ทำ YouTube ทำนาด้วยมั้ง
เนี่ยเหรียญรุ่นเนี้ยผมเคยโดนรถชนแล้วผมไม่เป็นไรเนี่ยรุ่นเนี้ยเลยครับโอ้ยเห็นแล้วชอบเลย มีนะเขาดูแลตู้อยู่นะครับ ชอบอะไรก็มาถามได้นะครับ อยู่ตรงวัดป่าเลไลเลย มีขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับ มาเช่าบูชาก็เงินส่วนหนึ่งเข้าวัดด้วยนะครับ วันนี้ผมโชคดีมากเลยครับขออนุญาตมาถ่ายได้ง่าย ๆเลย นี่นะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับลานจอดรถ จอดเสร็จแล้วมองเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับ มีให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ
อุโบสถหลังใหม่
ตรงอุโบสถหลังใหม่นะครับ จะอยู่ตรงหน้าอุโบสถเลยนะครับ อุโบสถสวยมากเลย ตรงจุดนี้เลยนะครับ ถ้ามองเข้ามาอยู่หน้าอุโบสถเลยนะครับ วัตถุมงคลถามนานาหน้าตู้ได้เลยนะครับใจดีมาก วันนี้ผมก็มีสถานที่มาแนะนำเท่านี้นะครับ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่หน้าวิหารของหลวงพ่อโตเลยนะครับ พี่ๆ ถ้ามากราบหลวงพ่อโตแล้วอยากได้วัตถุมงคลกลับไปบูชานะครับ จุดนี้เป็นของทางวัดเลยนะครับ สามารถมาเช่าได้เลย ผมขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่ใจดีมากๆเลยครับ ขออนุญาตก็เมตตาอนุญาตให้ถ่ายได้หมดเลย อยู่หน้าวิหารเลยครับ มีทั้งพระบูชาแล้วก็วัตถุมงคลนะครับ จุดนี้เดินออกมาก็สามารถแวะมาดูได้เลยนะครับ